สวัสดีครับ รถคิวแสนดีครับ เอารถลูกค้ามาลองเกี่ยวดูครับ เสียงกระท้อนก็ดีครับ เสียงกระท้อนมากเลยครับ จอดนิ่งๆ เดี๋ยวครับ ลูกน้องเดินตามหลังครับ ลุยหญ้าไปเลยครับ เอาเลี้ยวไม่ได้ ติดหลักติดหลัก เดี๋ยวได้ไหม นอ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 โอ้ยับแล้ว ทางแคบครับทางแคบมากเลยครับ ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ เอามาลองเกี่ยวดูครับ ตอนลูกค้าครับ เกี่ยวเสร็จก็ เอากลับบ้านครับ ลูกค้าเอากลับบ้าน ติดไฟติดไฟติด สปอตไลท์เสร็จก็เอากลับบ้านครับตอนนี้ นี่ยังไม่ติดไฟครับ เอามาเกี่ยวดูก่อนครับ ว่าแรงแค่ไหนครับ เอาลองเกี่ยวดูก่อนครับ
ก็อันนี้นะ อย่างนั้นมันก็แตกดิ
เอาเลยเอาเลย
โอ้
แกล้งแตนครับแกล้งแตน
ก่อน
มา
เอาเบอร์17มาลูก
อยู่บ่อนเนี่ย
ว่ามาแล้ว
นอดอ่ะ บอกแล้วบอก
เอาเลยเผาเลยเผาเลย
โอ้
จัดไป
นี่ใส่กำลังมันเลยเป็นแย่กันเลย
เผาแตนครับเผาแตนครับ
เดี๋ยวไปแล้ว
เป้จับไฟใส่เลยพี่
นั่นแหละ
กับวิทยุมันไม่ตามมันตามผมไม่อยู่ตั้งหลายตัว
បើមិនម៉ត់ស្មកវានៅចិត្តច្រាប់ណា
ตายก่อน
ไอ้แฟนมันไม่ตายหรอกไอ้คนตีน่ะมันจะตายก่อนแฟนล่ะ
แกล้งแตนครับแกล้งแตน
มันไม่เดี๋ยวเยอะแยะเลยทุก
เอารังมันยังไม่หมดเหรอ
ยัง เราทำสังกะสีบึ้มมาเลย
รังมันยังอยู่เหรอ
กูว่าต้องมีรังอีกนะ
ถ้ารังมันอยู่มันก็
ការ រត់ចូលរត់ហើយ
เดี๋ยว
นี่ตัวนี้แหละรีบ
อ่ะจริงแล้วจัดไปครับ
ម៉ត់ស្មក ហើយ
ว่าอะไรเป้
แต่มันหมดทั้งแม่มันเลยนะ
នោះនោះអានោះស្មកនោះ
เดี๋ยวมันต้อยเรา
จุดไฟครับ
ได้ยินเสียงคนละแต่คือมา
មកនោះនៅ ចិត្តអេ
อย่าไม่ต้อมเด้อ
เลย
เป้ดูไฟจากพี่แกเป้
แล้วกองหน้าไม่มีที่อยู่
ย้ายออกข่าวของอำเภอกระสังเลย
โอ้ยผ้าน้ำมันอะไรเนาะ
ไม่ติดเลย
เอ็งชุบน้ำนะชุบน้ำมันนี่ฮะ
น้ำหรือเปล่า
กูว่าน้ำนั่นน่ะ
หยุดใส่เสื้อพี่ทำไม
เอาเลยจัดใจ
เจ็บใจ
อย่าให้เสีย
ไอ้เสีย
เลย
โอ้แต่คลิปนี้
อย่ามาเผารถเขาเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอา
ไปแล้ว
เต็มที่
โดนปีกมันก็ร่วงแล้ว
ไม่มีอะไรตำครับ
รวมเหรอ
เอ้ามันไม่ปีกมันนะนั่น
เป่าแตนเล่นครับ เป่าแตนเล่นครับไม่มีอะไรทำครับ
ร่วงแล้ว
โอ้พอแล้วหลังคาเขาดำหมด
รถก็ ยังไม่ลงเกี่ยวครับ
นี่ไปขึ้นบินขึ้นแล้วนะบินขึ้นแล้วนะดูนะ
พูดตาม
จะอยู่มาอยู่ตรง ดักสุราเอง
มันไม่มีว่า
ไป
<laughs>
แล้ว
หมดสัตว์เลี้ยงดีเลย
ไม่เอา ต้องขายอีกนะไม่เข้าเลย ไม่เข้าไม่เข้า
ไปยิงแห้งอยู่
รถยังไม่ได้ลงอยู่ข้าวไฟไหม้ข้าวโอ้กูเวน
เรียบร้อยเลย เอาคอยดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
รถยังไม่ลงเกี่ยวสักทีครับ
เนาะ